หเวชศาสตร์จำนวน 9 แห่ง ประกอบด้วยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร 7 แห่ง สุพรรณบุรี เป็นวิทยาลัยพยาบาล1ใน 30 แห่ง โดยทำงานในจังหวัดสุพรรณบุรีจำนวน
นางสาววิลาการทิพย์ลุย นางสาววริษฐาพัฒน์วิชุกิจ นางสาวกนกพรทองสุข นางสาวกนกวรรณสว่างศรี นางสาวพรนางสาวจุฬารัตน์สว่างศรี ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีได้นางสาวมารินีกาลปตีทุนโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีแบบอย่างที่ดีด้านการมีวินัย นางสาวณัฐธิดาชูอารมณ์ทุนโรง
ข้าพเจ้า จะใช้ความรู้ความสามารถ ที่ได้รับประสิทธิ์ประสาท จากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพ แต่ในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุข ของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง จะมี ใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ไว้อาจิน ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน
พยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2567 นี้ กระผมขอชื่นชมวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี ที่มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งการจัดการศึกษาและการพัฒนาบุคลากรให้กับหน่วยงานสาธารณสุข ทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอื่น ๆ สามารถสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการประกอบวิชาชีพการพยาบาลอย่างมีคุณภาพ และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพยาบาลของจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอื่น ๆ มาตลอด
ค่ะและสำหรับภาพถ่ายชุดที่2นะคะจะเป็นท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้อำนวยการแล้วก็เป็นคณาจารย์นะคะ ค่ะลำดับถัดไปจะเป็นคณาจารย์นะคะขอ ระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา บัดนี้ขอคืนลูกศิษย์ของเราในวันนี้สู่ผู้ปกครองต่อไป เพื่อให้ไปเป็นกำลังใจของคนในครอบครัว และไปเป็นกำลังสำคัญของแผ่นดินต่อไปค่ะ ของ อาจารย์ทุกท่านแล้วนะคะ จากนี้ไปนักศึกษาต้องดูแลตัวเอง กลับสู่ผู้ปกครองให้ทุกท่านดูแลดวงใจดวงนี้ต่อไปนะคะ บุตรหลานของท่านได้บำเพ็ญพยายามจนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลูกจบการศึกษาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม